สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยเจอมากับตัวเอง นั่นก็คือ ความล้มเหลว เวลาเราพูดถึงความล้มเหลว ภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาในใจของคุณผู้ฟังคืออะไรครับ บางคนอาจจะนึกถึงการสอบตก บางคนอาจนึกถึงการลงทุนแล้วขาดทุน หรือบางคนอาจจะนึกถึงการถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นความรัก งาน หรือโอกาสในชีวิต ความล้มเหลวมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวด ผิดหวัง และบางครั้งก็มาพร้อมกับเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้ หรือนี่คงไม่ใช่ทางของฉัน คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับ ในสังคมปัจจุบันเรามักจะถูกสอนให้เชื่อว่า ความสำเร็จคือเป้าหมายสูงสุด ตั้งแต่เด็กเราได้รับคำชมเวลาที่ทำถูก และถูกตำหนิเวลาที่ทำผิดพลาด นั่นทำให้หลาย ๆ คนเติบโตมาพร้อมกับความคิดว่า ล้มเหลวเท่ากับไร้ค่า แต่แท้จริงแล้ว ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเราแย่หรือไม่คู่ควรครับ ความล้มเหลว คือ สัญญาณว่าคุณกำลังพยายาม ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองตรงนี้นะครับว่า คุณเคยทำอะไรพลาดแล้วเรียนรู้จนเก่งขึ้นกว่าเดิมไหม ผมขอเปรียบเทียบความล้มเหลวเหมือนสนามซ้อมครับ ถ้าเราอยากเล่นดนตรีเป็น เราต้องซ้อมและเล่นผิดโน้ตนับร้อยครั้ง ถ้าเราอยากวิ่งมาราธอนได้ เราก็ต้องเจ็บกล้ามเนื้อ ฝึกซ้อม ล้มลุกหลายเดือน และถ้าเราอยากทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ เราก็ต้องลองผิดลองถูกกับวิธีการมากมาย การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่บอกเราว่าอะไรที่ใช้ไม่ได้ และเราควรจะปรับอย่างไรต่อไป ผมอยากเล่าเรื่องเล็ก ๆ ให้คุณผู้ฟังฟังครับ โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้สร้างหลอดไฟ เคยถูกถามว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ทดลองแล้วล้มเหลวนับพันครั้ง ก่อนจะสร้างหลอดไฟที่ใช้ได้จริง เขาตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว หนึ่งพัน ครั้ง แต่ผมเพิ่งค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ถึง หนึ่งพัน วิธี นี่แหละครับ ความต่างระหว่างการมองความล้มเหลวเป็นศัตรู กับการมองมันเป็นครู คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณกำลังกลัวที่จะล้มเหลวในเรื่องอะไร คุณกำลังกลัวเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆไหม คุณกำลังกลัวถูกปฏิเสธหรือเปล่า หรือคุณกำลังกลัวว่าถ้าพยายามแล้วไม่สำเร็จจะถูกคนอื่นมองว่าไม่เก่ง เพราะความกลัวนี่แหละครับ ที่มักจะขวางกั้นเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าคุณผู้ฟังไม่กล้าล้มเหลวเลย ชีวิตเราจะเป็นยังไง คุณอาจพลาดโอกาสดีๆ ที่อยู่แค่เอื้อม คุณอาจใช้ชีวิตแบบปลอดภัยเกินไปจนไม่ได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุด คุณอาจเสียเวลาไปกับการย่ำอยู่ที่เดิม เพราะกลัวการก้าวออกไป ใน part แรกนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังให้เริ่มต้นด้วยการมองความล้มเหลวใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ไม่ใช่ตราบาป แต่คือครูผู้เข้มงวดที่สอนเราอย่างซื่อสัตย์ที่สุด เพราะความล้มเหลวจะไม่โกหกเรา มันจะบอกตรงๆว่าสิ่งนี้ไม่ work และมันจะบังคับให้เราปรับตัวเรียนรู้และเติบโต ใน part ถัดไปเราจะไปกันต่อครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกเรื่องการเรียนรู้จากความล้มเหลวอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่ล้มแล้วลุก แต่คือล้มแล้วรู้ว่าต้องลุกอย่างไรครับ
คุณผู้ฟังครับ ใน part นี้เราจะพากันเจาะลึกลงไปที่วิธีเรียนรู้จากความล้มเหลวอย่างมีสติ หลายครั้งที่เราถูกสอนมาตลอดว่า ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ ฟังดูเป็นประโยคที่ให้กำลังใจดีมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว การล้มแล้วลุกเฉยๆ โดยไม่รู้ว่าล้มเพราะอะไร มันก็อาจทำให้เรากลับไปล้มซ้ำอีกครั้ง วนอยู่ในวงจรเดิมๆ และนั่นคือสิ่งที่บั่นทอนพลังใจของคุณผู้ฟังได้มากที่สุด สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่เพียงแค่การลุกขึ้น แต่คือการล้มแล้วรู้ว่าจะต้องลุกอย่างไร ลุกอย่างมีแผน ลุกอย่างเข้าใจ และลุกอย่างมีสติ เวลาที่คุณผู้ฟังเจอความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การลงทุน สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การรีบผลักปัญหาออกไป แต่คือการยอมรับ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวเพราะเราไม่ดีพอ แต่หมายถึงเรากำลังเผชิญหน้ากับความจริง เพื่อจะได้ใช้มันเป็นข้อมูลตั้งต้นสำหรับการแก้ไข ลองถามตัวเองง่าย ๆว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันพลาดครั้งนี้ ฉันตัดสินใจบนพื้นฐานของอะไร ฉันละเลยสัญญาณเตือนอะไรไปบ้าง คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเริ่มดึงความจริงออกมาจากประสบการณ์นั้น เมื่อเรายอมรับได้แล้ว ขั้นต่อมาคือการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ผมขอแนะนำเทคนิคเล็ก ๆ ที่หลายคนใช้เรียกว่า postmortem analysis หรือการทบทวนหลังเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่น สมมุติคุณผู้ฟังลงทุนในธุรกิจเล็ก ๆ แล้วขาดทุน แทนที่จะโทษโชคชะตาเราอาจนั่งลงมาดูว่า เงินทุนที่ลงไปมากเกินไปหรือเปล่า การตลาดที่ใช้ไม่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ หรือเปล่า หรือเรามีข้อมูลไม่พอก่อนตัดสินใจหรือไม่ การถอดบทเรียนแบบนี้ทำให้เรามองเห็นชัดว่า ครั้งหน้าควรระวังตรงไหน คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเรื่อง เจ เค Rowling ผู้แต่ง Harry Potter เธอเคยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธงานเขียนมากกว่า สิบ แห่ง ถ้าเธอยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรก วันนี้โลกอาจไม่มี Harry Potter แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การสู้ต่อ แต่คือทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ เธอเก็บข้อคิดเห็นมาปรับปรุงต้นฉบับ เธอไม่ได้ลุกขึ้นเฉยๆ แต่ลุกขึ้นพร้อมทักษะที่มากขึ้น เวลาที่ล้มแล้วเราอาจลองถามตัวเองว่า ฉันได้อะไรจากความผิดพลาดครั้งนี้ที่ถ้าไม่พลาดฉันจะไม่มีวันได้เรียนรู้ ฉันจะใช้ประสบการณ์ครั้งนี้เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างไรในอนาคต และถ้าอีก ห้า ปีฉันมองย้อนกลับมา วันนี้ฉันอยากจะเห็นว่าตัวเองตอบสนองต่อความล้มเหลวครั้งนี้แบบไหน คำถามเหล่านี้จะเปลี่ยนความล้มเหลวจากความเจ็บปวด ให้กลายเป็นครู ลองคิดดูครับคุณผู้ฟัง ถ้าเราล้มแล้วลุกแบบไม่คิด ไม่ทบทวน ไม่วิเคราะห์ เราอาจเดินกลับไปบนเส้นทางเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนคนที่ขับรถผิดทาง แต่ยังคงดื้อขับต่อไปโดยไม่ยอมดูแผนที่ ผลลัพธ์ก็คือ เสียเวลา เสียพลังงาน และเสียโอกาส นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการล้มและลุกอย่างมีสติถึงสำคัญ ในตอนนี้สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเก็บไว้คือ การยอมรับความล้มเหลวคือก้าวแรกของการเรียนรู้ ใช้การวิเคราะห์และตั้งคำถามเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เก็บเอาบทเรียนมาพัฒนาไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาสู้แบบเดิมๆ ความล้มเหลวจะเป็นครูที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเรายอมเรียนมันอย่างตั้งใจ คุณผู้ฟังครับ การล้มไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดที่เราจะได้รู้จักตัวเองชัดที่สุด และยิ่งถ้าเรามีสติที่จะเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวนั้นจะเป็นบันไดขั้นสำคัญที่พาเราไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า ใน part ต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเรื่องเคสจริงที่เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต ที่ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณเห็นภาพชัดว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยผลักเราไปข้างหน้าครับ
คุณผู้ฟังครับ ใน part นี้เราจะมาพูดถึงเคสจริงของนักธุรกิจดังระดับโลกที่หลายคนรู้จักกันดี แต่สิ่งที่คุณผู้ฟังอาจไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ เบื้องหลังความสำเร็จที่เรามองเห็นกันในวันนี้ แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความล้มเหลว การปฏิเสธ และอุปสรรคมากมายที่พวกเขาต้องผ่านมันมาให้ได้ครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังทำความเข้าใจว่า ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ คุณผู้ฟังครับ หลายคนรู้จักแจ็คหม่าในฐานะผู้ก่อตั้งอาลีบาบา หนึ่งในบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในชีวิตของเขา จะพบว่ามันเต็มไปด้วยการถูกปฏิเสธ แจ็คหม่าสมัครงานกว่า สามสิบ แห่งแต่ถูกปฏิเสธทั้งหมด แม้กระทั่งร้าน เค เอฟ ซี ที่รับพนักงาน ยี่สิบสี่ คน แต่เขากลายเป็นเพียงคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านถึงสองครั้ง ก่อนจะได้เรียนจริงในความพยายามครั้งที่ สาม เมื่อเริ่มทำอาลีบาบา นักลงทุนหลายสิบรายปฏิเสธจะร่วมลงทุน เพราะไม่เชื่อว่าอีคอมเมิร์ซจะเติบโตในประเทศจีนได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ แจ็ค หม่าไม่ได้หยุดแค่การถูกปฏิเสธ แต่กลับเก็บบทเรียนมาพัฒนาตัวเอง เขาเรียนรู้ว่าถ้าไม่มีใครยอมรับเขา เขาก็ต้องสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาครับ วันนี้อาลีบาบามีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ และชื่อของแจ็ค หม่ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก หลายคนดื่มกาแฟ Starbucks ทุกวัน แต่รู้ไหมครับว่าชายผู้อยู่เบื้องหลังแบรนด์นี้ เคยถูกปฏิเสธกว่า สองร้อย ครั้งจากนักลงทุน ฮาวาร์ด ชูลส์มองเห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนร้านกาแฟเล็กๆ ให้เป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ แต่ตอนที่เขาเสนอไอเดียไม่มีใครเชื่อว่าคนจะยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อกาแฟ นักลงทุนมองว่ากาแฟคือของพื้นๆ ใครจะไปจ่ายหลายดอลลาร์เพื่อดื่มกาแฟสักแก้ว เขาถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขายังคงยืนยันในแนวคิดของตัวเอง สุดท้ายเมื่อเขาลงมือทำจริง Starbucks ก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า กาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือประสบการณ์ ทุกวันนี้ Starbucks มีสาขามากกว่า สามหมื่นห้าพัน แห่งทั่วโลก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนวัฒนธรรมการดื่มกาแฟ เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon เริ่มต้นธุรกิจขายหนังสือออนไลน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะโตได้ นักลงทุนหลายรายบอกว่าไอเดียขายหนังสือออนไลน์ไม่มีอนาคต ในช่วงแรก Amazon ก็เจอปัญหาการเงินหนัก ต้องขาดทุนต่อเนื่องหลายปี สื่อบางแห่งถึงกับเยาะเย้ยว่า Amazon จะเป็นเพียงร้านหนังสือออนไลน์ที่อยู่ได้ไม่นาน แต่เจฟ เบซอสไม่ยอมแพ้ เขามองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการทดลอง เขาพูดประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า ผมรู้ว่าถ้าผมล้มเหลว ผมจะไม่เสียใจ แต่สิ่งที่จะทำให้ผมเสียใจคือการไม่ลองทำ และจากการไม่ยอมแพ้นั้น Amazon เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซและเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลก คุณผู้ฟังครับ เมื่อมองดูชีวิตของแจ็ค หม่า ฮาวาร์ด ชูลส์ และเจฟ เบซอส เราจะเห็นบทเรียนสำคัญร่วมกันคือ ทุกคนเคยถูกปฏิเสธ แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้คำปฏิเสธมากำหนดคุณค่าของตัวเอง ทุกคนล้มเหลวในช่วงเริ่มต้น แต่ความล้มเหลวกลายเป็นห้องเรียนที่สอนบทเรียนล้ำค่า ทุกคนเลือกที่จะเดินหน้าต่อด้วยความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง ผมอยากชวนคุณผู้ฟังถามตัวเองว่า วันนี้มีสิ่งไหนที่คุณถูกปฏิเสธ แต่จริง ๆ แล้วอาจเป็นเพียงบททดสอบ ถ้าคุณล้มเหลวในตอนนี้ คุณพร้อมจะหยุดเพียงเพราะเจ็บปวด หรือจะเก็บมันไว้เป็นบทเรียนเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา และถ้าสิบปีจากนี้ คุณมองย้อนกลับมา คุณอยากภูมิใจว่าคุณไม่เคยล้ม หรืออยากภูมิใจว่าคุณเคยล้ม แต่ลุกขึ้นใหม่จนสำเร็จ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของนักธุรกิจดังระดับโลกทำให้เราเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่เคยล้มเหลว แต่เกิดขึ้นเพราะพวกเขารู้จักใช้ความล้มเหลวเป็นครู ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำงานอะไร หรืออยู่ในจุดไหนของชีวิต ความล้มเหลวที่คุณเจอในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งยิ่งใหญ่ที่รอคุณอยู่ก็ได้ครับ ใน part ต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปมองแง่มุมอื่น ๆ ของความล้มเหลว ไม่ใช่แค่นักธุรกิจ แต่ยังรวมถึงคนดังในวงการบันเทิง ศิลปิน หรือแม้แต่ผู้กำกับภาพยนตร์ ที่เคยเจ็บปวดกับความล้มเหลว แต่สามารถเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดัน จนสร้างผลงานที่โลกไม่วันลืมครับ
คุณผู้ฟังครับ พอมาถึง part นี้ ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆ ก้าวออกมาจากเรื่องเล่าของคนดัง ที่เรายกตัวอย่างกันไปก่อนหน้านี้ แล้วหันกลับมามองตัวเราเองบ้างครับ เพราะจริงๆ แล้ว ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา อาจไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจพันล้าน หรือการสร้างอาณาจักรระดับโลก แต่มันอาจเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ในแต่ละวันที่สะสมกันจนเรารู้สึกแพ้ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ตั้งเป้าว่าจะตื่นเช้าออกกำลังกาย แต่ทำได้ไม่กี่วันก็เลิก วางแผนว่าจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทุกวัน แต่สุดท้ายมือถือดึงความสนใจไปจนหมดเวลา หรือบอกตัวเองว่าจะเก็บเงิน แต่ก็อดใจไม่ไหวกับการช็อปออนไลน์ สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่จริง ๆ แล้วมันคือความล้มเหลวในระดับชีวิตประจำวัน ที่เรามักไม่ทันสังเกต แต่กลับมีพลังในการบั่นทอนกำลังใจอย่างมาก เพราะทุกครั้งที่เราล้มเหลวเล็ก ๆ มันสะสมเป็นความรู้สึกว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีวินัยพอ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าจะก้าวไปทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองเปลี่ยนวิธีคิด แทนที่จะโทษตัวเองว่าทำไมถึงล้มเหลวอีกแล้ว ให้ลองถามว่า ครั้งนี้ฉันได้ฝึกอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เพราะการล้มเหลวเล็กๆ มันคือห้องซ้อมที่สอนเราโดยไม่ทำให้ชีวิตพังทั้งหมด ถ้าคุณล้มเหลวในการตื่นเช้า อาจเป็นสัญญาณว่าคุณยังจัดการพลังงานไม่ดีพอ ไม่ใช่ว่าคุณไร้วินัย ถ้าคุณอ่านหนังสือไม่ได้ตามที่ตั้งใจ อาจเพราะคุณยังหาวิธีที่เหมาะกับสไตล์การเรียนรู้ของตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณเก็บเงินไม่ได้ตามแผน อาจเป็นเพราะเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ยังไม่มีแรงดึงดูดพอ นั่นแปลว่า ความล้มเหลวเล็กๆ ไม่ได้มาบอกเราว่าคุณทำไม่ได้ แต่มันมาบอกเราว่า คุณยังทำไม่ถูกวิธี ผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกภาพตามครับ สมมุติว่าคุณเป็นนักดนตรี ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่คุณต้องซ้อมอยู่หลายครั้ง และแน่นอนครับว่าตอนซ้อมก็ต้องมีผิดพลาด เล่นพลาด คอร์ดไม่ลงจังหวะบ้าง แต่ถ้าไม่เคยผิดพลาดตอนซ้อมเลย พอขึ้นเวทีจริงแล้วผิดพลาดครั้งเดียว มันอาจทำให้ทุกอย่างเสียหายหนัก ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ความล้มเหลวเล็ก ๆ นี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นเวทีซ้อม ให้เราพร้อมสำหรับการเจอความล้มเหลวใหญ่ ๆ ในอนาคต ดังนั้น ถ้าเรามองว่าความล้มเหลวเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องน่าละอาย เราก็จะปิดโอกาสในการเรียนรู้ แต่ถ้าเรามองว่ามันคือบทเรียนเล็ก ๆ ที่คอยฝึกเราให้แข็งแรงขึ้น เราก็จะค่อยๆพัฒนาโดยไม่รู้ตัว ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองนะครับ ว่าความล้มเหลวเล็ก ๆ ที่คุณเจอบ่อยที่สุดในชีวิตคืออะไร คุณเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง แทนที่จะโทษตัวเอง และถ้าคุณหันมามองความล้มเหลวเหล่านี้เป็นห้องซ้อม คุณจะกล้าเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นแค่ไหน คุณผู้ฟังครับ ใน part นี้เราได้เห็นแล้วว่า ความล้มเหลวไม่ได้มีค่าเฉพาะตอนที่มันยิ่งใหญ่และทำให้เป็นข่าวดัง แต่ความล้มเหลวเล็กๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละ ที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันคือสนามซ้อมที่ทำให้เราแกร่งขึ้นทีละน้อย ถ้าเราปรับมุมมอง ความล้มเหลวเล็ก ๆ จะไม่ใช่สิ่งที่บั่นทอนกำลังใจอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเพื่อนสนิท ที่คอยสอนบทเรียนเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้เราเตรียมพร้อมสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และใน part สุดท้าย ซึ่งเป็นตอนปิดของ episode นี้ ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเห็นภาพว่าทำไมการล้มเหลวถึงเป็นครูที่ดีที่สุด และคุณสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้จริงกับชีวิตได้อย่างไร เพื่อที่ครั้งหน้าที่คุณล้มลง คุณจะไม่มองตัวเองว่าพ่ายแพ้ แต่จะมองว่าตัวเองกำลังเรียนบทเรียนสำคัญ คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของหัวข้อทำไมการล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ผมอยากชวนคุณนั่งฟังกันแบบสบายๆ เหมือนเรานั่งคุยกันตรงหน้า เป็นบทสรุปที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังมองเห็นความล้มเหลวในมุมใหม่ อบอุ่นขึ้น และเป็นมิตรกับใจมากขึ้น คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งที่เราล้มเหลว เรามักจะตีความว่ามันคือความพ่ายแพ้ แต่จริงๆ แล้ว ความล้มเหลวเป็นเพียงแค่เหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของคุณ การที่คุณทำบางสิ่งไม่สำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนล้มเหลว แต่หมายความว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางการเรียนรู้ และในเส้นทางนี้ทุกก้าวที่สะดุดล้ม มันคือเครื่องหมายบอกว่า คุณกำลังเดินไปข้างหน้าอยู่จริง ๆ ความล้มเหลวเป็นครูที่แปลกครับ มันไม่บอกเราตรงๆว่า เธอควรทำแบบนี้นะ แต่จะปล่อยให้เราเจ็บ ปล่อยให้เรางง ปล่อยให้เราผิดพลาด แล้วให้เราเป็นฝ่ายถามตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้น เราพลาดตรงไหน ครั้งหน้าควรทำยังไงไม่ให้ซ้ำรอย ทุกคำถามเหล่านี้ก็คือการบ้านที่ครูชื่อความล้มเหลว มอบให้เราโดยไม่ต้องเอ่ยปากสักคำ ผมรู้ครับว่าในตอนที่เราล้มเหลวความรู้สึกมันไม่ได้ง่ายเลย มันเจ็บ มันท้อ บางทีอาจทำให้เราหมดศรัทธาในตัวเองไปชั่วขณะ แต่เชื่อเถอะครับว่าเมื่อเวลาผ่านไป เรามักจะมองย้อนกลับมาแล้วบอกว่า ดีแล้วที่ครั้งนั้นล้มเหลว เพราะมันทำให้ฉันได้เรียนรู้ เหมือนกับการออกกำลังกายครับ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นได้ ก็เพราะมันเคยถูกฉีกเล็กๆ ตอนฝึกซ้อม แล้วร่างกายก็ซ่อมแซมจนแข็งแรงกว่าเดิม หัวใจและจิตใจของเราก็ทำงานแบบเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เวลาคุณล้ม คุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาด้วยการโทษตัวเอง หรือกดดันตัวเองจนหนักเกินไป แต่คุณสามารถลุกขึ้นมาอย่างอ่อนโยนกับตัวเองก็ได้ คุณอาจจะพูดกับตัวเองเบาๆว่า ครั้งนี้ฉันล้ม แต่นั่นไม่เป็นไร เพราะฉันจะมีโอกาสจะลุกขึ้นใหม่ และครั้งหน้าฉันจะฉลาดขึ้นกว่าเดิม การล้มเหลวจะไม่ทำให้คุณพ่ายแพ้หากคุณไม่ยอมแพ้ แต่การโทษตัวเองต่างหากที่จะทำให้คุณหมดแรงไปจริง ๆ ก่อนจะจบซีรีส์นี้ ผมอยากฝากคุณผู้ฟังไว้ สาม ข้อเล็กๆ ที่ผมเชื่อว่า ถ้าคุณนำไปใช้ได้ คุณจะไม่กลัวความล้มเหลวอีกต่อไป เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว มันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครู เก็บบทเรียนให้ได้ทุกครั้ง ถามตัวเองเสมอว่า ครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้อะไร ลุกขึ้นด้วยใจที่อ่อนโยน คุณไม่ต้องแข็งแกร่งทุกเวลา แต่คุณสามารถอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วค่อยๆก้าวต่อไป คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญความล้มเหลวแบบไหนอยู่ ผมอยากบอกกับคุณว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ ทุกคนล้วนมีร่องรอยบาดแผลจากความล้มเหลวทั้งนั้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ เป็นคนที่กำลังเรียนรู้และเติบโต ครั้งหน้าที่คุณล้ม อย่าเพิ่งมองว่ามันคือจุดจบ แต่ลองมองว่ามันคือบทเรียนบทใหม่ ที่กำลังจะพาคุณก้าวไปสู่เวอร์ชั่นที่แข็งแรง ฉลาด และอ่อนโยนขึ้นกว่าเดิม และผมเชื่อครับว่า วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาขอบคุณความล้มเหลวเหล่านี้ด้วยรอยยิ้ม สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่อยู่ด้วยกันจนจบ episode นี้นะครับ ผมหวังว่าเนื้อหาใน Podcast นี้จะมีประโยชน์ และช่วยให้คุณผู้ฟังมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหา Podcast แบบนี้ ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาดีๆ จากช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป ที่จะยังคงอบอุ่น ชวนคิด และเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังเหมือนเดิมครับ พัฒนาไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ